สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน อ่าหรือว่าบอกเงื่อนไขของเครื่องหมายต่างๆใน การหาค่าความจริงของพจน์นะครับอ่าโดยเครื่องหมายแรกก็คือและครับ
Oh my God!
เอ่อที่เป็นตัว V คว่ำครับ อ่าแล้วต่อไปก็เป็น หรือครับเป็นตัว V นะครับ ส่วนต่อมาลูกศรที่ชี้ไปทางขวาก็ ถ้าแล้วครับ โดยเวลาอ่านก็พูดคำว่าถ้าก่อนพจน์นะครับ สมมติว่าเป็น พี คิว ก็ถ้า P แล้ว Q ครับ อ่าส่วนต่อไปก็เป็นก็ต่อเมื่อครับ โดยผมจะบอกวิธีการจำง่ายๆครับ ก็คือ และเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเจอ F ตัวเดียวก็จะเป็น F ทั้งพจน์เลยครับ ส่วนหรือก็ ขอแค่มีค่าความจริงความจริงเดียวก็จะเป็นค่าความจริงทั้งพจน์เลยครับ ส่วน ก็ต่อเมื่อเนี่ยก็ เอ่อ เอ่อจริงอยู่ด้านหน้าและ F อยู่ด้านหลังครับ
Son, where'd you find this?
จะเป็นเท็จเพียงแค่กรณีเดียวครับ ส่วนก็ต่อเมื่อก็เหมือนกัน ตอบตอบจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าความจริงที่เป็นจริงหรือว่าเท็จนะครับ ถ้าเหมือนกันก็ จะเป็นจริงทันทีเลยครับ ถ้าต่างกันก็เป็นเท็จนะครับ
Now.